ผิวเข้มๆหน่อย
เออ
น่าจะได้ภาษาเกิน2ภาษา แต่คนนี้ก็คือโดดเด่นชัดเจน แล้วก็ในเรื่องของการพูดใน
อืม
Public คือเห็นได้เลยว่าคนนี้คล่องที่สุด
วันที่ 20 สิงหาคมนี้นะคะก็จะรู้พร้อมกันทั่วประเทศแล้วค่ะว่าสาวงามคนใดจะเป็นเจ้าของตำแหน่ง Miss Universe Thailand 2023 และเป็นตัวแทนสาวไทยเพียงหนึ่งเดียวไปประกวด Miss Universe 2023 ที่ประเทศเอลซัลวาดอร์ในเดือนธันวาคมปีนี้ค่ะและยิ่งเข้าสู่โค้งสุดท้ายก็ยิ่งบีบหัวใจแฟนนางงาม เพราะปีนี้นะคะมีการเปลี่ยนแปลงกฎกติกาการประกวดใหม่หลายอย่างนะคะ โดยมีการเปิดกว้างให้คนที่แต่งงานแล้วแม่ม่ายและก็ผู้หญิงข้ามเพศ สามารถเข้าประกวดได้ อีกทั้งนะคะก็เป็นปีแรกที่มีการคัดเลือกตัวแทนแบบ 77 จังหวัด และให้สาวงามตัวแทนในระดับจังหวัดนะคะมาประกวดในระดับประเทศได้ซึ่งในปีนี้นะคะก็มีผู้เข้าประกวดที่โดดเด่นจนเรียกได้ว่าเป็นตัวเต็งถึง 3 คนด้วยกันค่ะ ที่ไม่ว่าจะทำอะไรนะคะก็เรียกเสียงเชียร์และก็ยอดไลค์จากแฟนนางงามนะคะไปได้เพียบเลยทีเดียว ไม่ว่าจะเป็นแอนโทเนียโพซิลนะคะ MUT 31 ค่ะ ตัวแทนจากจังหวัดนครราชสีมาอายุ 26 ปี ลูกครึ่งไทยเดนมาร์ก ดีกรี Miss Supranational Thailand 2019 และเป็นผู้ครองตำแหน่ง Miss Supranational 2019 ถึง 2020 นะคะถึง 2 ปีซ้อน เนื่องจากสถานการณ์โควิดนะคะทำให้ปี 2020 ไม่สามารถจัดประกวดได้ ก็มีตำแหน่งระดับโลกการันตีขนาดนี้ จึงไม่แปลกที่แอนโทเนียจะมีชื่อรอจับมือบนเวทีนั่นเองค่ะ และอีกคนนึงนะคะที่แรงไม่มีแผ่วมีแววว่าจะได้สวมมงค่ะ นั่นก็คือเจสซี่กีลนาจัสมินชูเทอร์นะคะ MUT 20 ค่ะ ตัวแทนจากจังหวัดแม่ฮ่องสอนอายุ 24 ปี เป็นลูกครึ่งไทยอังกฤษนะคะ เจ้าตัวเนี่ยก็แจ้งเกิดจากการประกวด The Face Thailand และปีนี้เจสซี่ค่ะมาตามล่ามงกุฎแม้จะเป็นเวทีแรกของการประกวดนางงาม แต่เจ้าตัวก็ทำได้ดี จนถูกจับตามองว่าคนนี้แหละจะได้เป็นตัวแทนสาวไทยไปจักรวาล และอีกหนึ่งสาวนะคะที่จะขาดไม่ได้เลย เพราะว่าเธอเนี่ยมาเพื่อแก้มือค่ะ นั่นก็คือวีนาปวีนาสิงห์ทัตวาน MUT 04 ตัวแทนจากจังหวัดภูเก็ต อายุ 27 ปี เชื้อชาติอินเดียนะคะ สัญชาติไทย พูดได้ 3 ภาษา นั่นก็คือภาษาอังกฤษ รัสเซีย ไทย มีตำแหน่งเต็มมือค่ะ ทั้งรองอันดับ 2 Miss Universe Thailand 2018 และก็รองอันดับ 1 Miss Universe Thailand 2020 แม้เจ้าตัวนะคะจะแต่งงานแล้วกับสามีนักธุรกิจนะคะหานเจริญสิงห์ทัตวาน แต่วีนาค่ะก็ไม่ทิ้งความฝันนะคะที่จะไปจักรวาลเพื่อลบตำนานนางรองให้ได้สักทีค่ะ จากประเด็นนี้นะคะล่าสุดค่ะทางด้านรายการ EX คุย4 EP 8 ของช่อง TV Pool Official นะคะก็ได้เชิญแขกรับเชิญหมอดูชื่อดังอย่างหมอปลายพายกระซิบที่หลายคนอาจจะรู้จักกันเป็นอย่างดีเนี่ยแหละค่ะที่ช่วงหนึ่งของรายการนะคะทางพิธีกรได้ถามหมอปลายว่าลักษณะคนมงในปีนี้น่าจะเป็นประมาณไหนก่อนที่หมอปลายนะคะจะเผยว่าผิวเข้มๆหน่อยน่าจะได้ภาษาเกิน2ภาษาป่ะคือหน้าเขาเนี่ยคล้ายๆกันหมดก็ดูยากเพราะตาเนี่ยก็โตก็โตเหมือนกันยิ้มออกมาก็สวยเหมือนกันหมดแต่ทุกคนมีความสามารถเก่งหมดแต่คนนี้โดดเด่นชัดเจนแล้วก็ในเรื่องของการพูดในที่สาธารณะเห็นได้เลยว่าคนนี้คล่องที่สุดทั้งนี้นะคะพิธีกรค่ะก็ได้ถามต่อว่าถ้าดูจากโงเห้งน่าจะเป็นคนไหน1 2 3ซึ่งทางด้านหมอปลายนะคะก็เผยว่าเรียงเลย2 3 1ประมาณนี้ก่อนพิธีกรนะคะจะแทรกขึ้นว่าก็คือ2เนี่ยจะเป็นที่1ใช่ไหมจากประเด็นนี้นะคะหมอปลายก็ปฏิเสธว่าไม่ได้พูดแต่บอกว่าอ่ะโอเคด้วยโครงร่างโครงหน้าก็จะประมาณนั้นนอกจากนี้นะคะพิธีกรค่ะยังถามต่อว่าแล้วถ้ามงมาแล้วเนี่ยมีโอกาสไหมที่จะเข้าไปรอบลึกๆในเวทีใหญ่ที่จะไปประกวดที่เอลซัลวาดอร์ในพฤศจิกายนที่จะถึงนี้จากคำถามนี้นะคะหมอปลายค่ะก็ตอบทันทีว่าถ้าเป็นเบอร์2กับเบอร์3เนี่ยมีสิทธิ์และเบอร์2เนี่ยยิ่งมีสิทธิ์มากอาจจะไม่ได้ที่1บนเวที Miss Universe 2023 แต่สร้างชื่อเสียงให้ประเทศได้ดีมากอนาคตการประกวดนางงามในไทยต่อไปนี้จะเป็นอุตสาหกรรมใหญ่นั่นเองค่ะยังไงคืนนี้นะคะ 18 สิงหาคม 2566 อย่าลืมติดตามการแข่งขันรอบคัดเลือกหรือรอบ Preliminary Competition นะคะ Miss Universe Thailand 2023 จะเริ่มขึ้นในเวลา 20:30 น.เป็นต้นไป แล้วคุณผู้ชมล่ะคะคิดว่าใครจะได้มงกุฎไปครอง ลองเข้ามาพูดคุยใต้คลิปกันได้นะคะ ถ้าไม่อยากพลาดข่าวบันเทิงแซ่บๆ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ทางช่อง YouTube Top DARA ด้วยนะคะ